อยู่ตรงไหนของ
วัดประภาชัยอยู่ตำบลบัวใหญ่อำเภอน้ำ
เอาใหม่เลย
อันนี้ที่อยู่เราเห็นตรงนี้คืออะไรครับพระคุณเจ้าครับ
สระน้ำทิพย์
สระน้ำทิพย์เป็นสระ
เป็นสระน้ำ
คือ
โบราณ
ศักดิ์สิทธิ์
เพื่อทำพิธีเป็นสัพพิธี
ทำพิธีเป็น ทุกวันที่5 ธันวาคมจะมาเอาน้ำทิพย์ที่นี่ไปส่ง
ไปทำ
ในหลวงของเราน่ะในหลวง
อ๋อแล้วสมัยก่อนที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเขาทำเอาไว้ทำอะไรฮะสระน้ำทิพย์อันนี้
เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
ทำศักดิ์สิทธิ์
สำหรับ แบบ
พิธีของ
ว่ารดน้ำมนต์
พระราชพิธี
ทำน้ำมนต์
ทำน้ำมนต์
รดคนป่วยอ่ะ
อ๋อ
รักษาใช้รักษาคนอันนี้เป็นอโรคยาศาสตร์นั่น
อารมณ์
อโรคยาสาร
อโรคยาศาสตร์
คืออะไรครับท่านแปลว่า
ก็คือไว้รักษา
เป็นก็เป็นไว้รักษาคน
อโรคยาสาร
อันนี้ยุคเดียวกับปราสาทหินพิมายไหมครับ
ใช่ไม่เกี่ยวกัน
ยุคเดียวกันเนาะ
ไม่เกี่ยวกัน
อันนี้คือสมัยสร้างตั้งแต่อาณาจักรบายนนะสมัยพระเจ้า
วรมันที่
ชัยวรมันที่7
ชัยวรมันที่7นะครับ
โดย พระนางนาคีโสมา
โอ
พระนางนาคีโสมา
้ พระนางนาคีโสมาพระนางนาคีโสมานี้เป็นอะไรกับพระเจ้าชัยวรมันครับท่าน
นาง
เป็นลูกสาว
ลูกสาว
หรือหลานสาวเป็นเชื้อพงศ์นะ
เป็นเชื้อพระวงศ์ อันนี้ทำตั้งแต่ เมื่อกี่ปีมาแล้วของประเทศไทยท่าน
พศ
ประมาณสักกี่ปี
พุทธศักราช
น้ำแต่ก็บ่เคย
อะไร 18 นะ
2 2 3
ศตวรรษที่18
ศตวรรษที่18 1800ก็คือประมาณเมื่อ700ปีที่แล้วนะฮะ ว้าววันนี้เรามีบุญได้มาดูกันนะครับ
แล้วตรงนี้คืออะไรครับหลวงพ่อครับ
อันนี้เป็นหินบนลานเขาเรียก
หินบดยามั้ง
หินศักดิ์สิทธิ์แต่ก่อนอยู่บนต้นยาง
อ๋อ
นะตัวนี้อยู่คาคบ ตัวยางขึ้นประมาณ30 เมตร เกินแล้ว ศตวรรษที่18
หินศักดิ์สิทธิ์เคยอยู่บนต้นยาง
ไม่เกินแล้ว สมัยก่อน